อ่านในใจจะได้ไม่รบกวนเพื่อนอ่านในใจก่อนตอนนี้ทุกคนเก็บเก็บข้อมูลก่อนหกสไลด์เก็บข้อมูลในใจอ่านเงียบ เงียบ Keep quiet. ถ้าครูเปลี่ยนสไลด์อย่าบอกว่าครูช้านะอย่าบอกว่าครูไปเร็วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่นักเรียนต้องอ่านบนจอแล้วค่ะ คิดเห็นได้เบาๆแต่ถ้านักเรียนมัวถามกันสไลด์จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว After reading, you have got five minutes to write your opinion. ให้เวลาเขียนคนละจาพนมเนี่ยให้เขียนห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวเบิร์ตธงชัยให้เขียนอีกห้านาที Next. อ่านเอาเอง นักเรียนเดาสิคะ นักเรียนเทียบได้คำอะไรก็ตาม ที่ขึ้นต้นด้วย ตัวใหญ่แปลว่าเป็นคำเฉพาะใช่ไหมคะอะไรก็ตามที่ขีดเส้นใต้หรือเน้นไว้แปลว่าเป็นคำที่นักเรียนต้องใช้ วิจารณญาณในการอ่านเป็นพิเศษเหมือนกับว่า Thailand เห็นไหมคะ โอเค คำที่ขีดเส้นใต้ให้เดาเอาเองใช้ หลักการเดาทุกทุกอย่าง หมาเห่านะบ้านเรานะคะนักเรียน อันนี้ไม่ใช่
แปลว่าอะไรไม่รู้
มีวงเล็บข้างหลังคำนี้ แปลว่าต้องการขยายคำคำนามข้างหน้า We will go to the next slide. Okay? เปลี่ยนแล้วนะ No translation. หมายถึงว่าครูจะไม่แปลให้ นักเรียนคะครูจะฝึกให้นักเรียนเนี่ย หัดอ่าน โดยที่จะมีคำศัพท์อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่นักเรียนไม่รู้จัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนรู้มาแล้วเนี่ยมันมีบางคำแค่นั้นเองคำนี้นักเรียนก็รู้มาแล้วบรรทัดนี้รู้หมด peaceful รู้แล้วไม่รู้จักคำนี้ แล้วก็ ไม่มีแล้วนอกนั้นรู้จักหมดเลย remind ก็รู้แล้ว Cambodian เดาได้ Cambodian เพื่อนบ้านเรา Cambodian เห็นไหมคะจะถามคำแปลครูใช่ไหม ให้เดาค่ะหัดเดา ต่อไปนะคะ ผ่านนะโอเคไหม ครูไปแล้วนะ War time เกิดจาก อ่าถูกต้องคำว่า war บวกกับคำว่า time คำไหนไม่รู้จักพยายามตัดและเดาออกไปคำนี้ไม่รู้จัก ลองตัดทิ้งไปสิเราจะอ่านรู้เรื่องไหม คำนี้รู้จักแล้ว อันนี้ไม่รู้จักลองตัดทิ้งไปสิเราก็อ่านรู้เรื่องตัดทิ้งไปเราก็ยังอ่านรู้เรื่องบอม รู้จักไหมคะ อ่า คำไหนไม่รู้จักลองตัดออกไปเราก็ยังอ่านรู้เรื่องเห็นไหมคะมันเป็นวิธีการเดาอย่างหนึ่ง นักเรียนไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำนักเรียนก็อ่านรู้เรื่อง ใช่ไหมคะ เอาล่ะปะติดปะต่อปะติดปะต่อเนื้อหาแล้วนะ นักเรียน เราอ่านเนี่ยไม่ใช่วิเคราะห์อย่างเดียวนักเรียนฝึกวิธีการเดาด้วย นักเรียนเนี่ยยังติดที่ con constant เลยยังติดอยู่ที่ constant เลยนักเรียนเป็นฝึกฝึก นักเรียนฝึกตัวเองให้ติดน่ะฝึกตัวเองให้ติดกับคำศัพท์แล้วนักเรียนไม่ไปไหนใช่ป่ะพยายามตัดมันทิ้งออกไปแล้วเราจะอ่านเนื้อเรื่องที่เหลือรู้เรื่องเนี่ย ตัดออกไปตัดออกไปอ่านรู้เรื่อง อ้าว ผ่าน ผ่านนะคะ ถูกต้องนักเรียนใช้คำพูดเนี่ย ตามภาษานักเรียนใช่อ่านมั่วๆไป การอ่านมั่วเนี่ยแหละมันทำให้เกิดทักษะการเดารู้ไหมคะไม่ใช่ว่าทุกคำเราจะต้องรู้มีคำว่าอะไรไม่รู้ลองตัดไปเลยถ้าเดาไม่ได้ตัดทิ้ง ตัดออกไป อันนี้ตัดออกไปตัดออกไป มีอะไรอีก แพทอ่า paddy ตัดออกไป tending ตัดออกไปดูซิเราจะอ่านรู้เรื่องไหม ตัดคำที่ไม่รู้จะออกไปนักเรียนจะอ่านรู้เรื่องไหม อ่า อ่ะตัดออกหมดเลยนักเรียนก็ไม่ได้เรียนเลยสิคะ มันเป็นวิธีการวิธีหนึ่ง ตัวนี้นะคะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่แต่ว่าชื่อเฉพาะ ชื่อเฉพาะชื่อเฉพาะ Dictionary ตอนนี้ไม่ใช้นะ ไม่ใช้แล้วค่ะ นักเรียนฝึกไปเรื่อยๆ แล้วนักเรียนจะบอกได้ว่านักเรียนอ่านได้โดยไม่ต้องใช้ Dictionary ผ่านหรือยัง ได้ยังคะ ข้างหลังได้ไหมคะ อ่ะ ไปได้ยัง ได้หรือยังเอ่ย ผ่านยังคะ เวลาพูด เวลาเอามาเขียน อย่าเขียนโดยลอกคำพูด copy ของเขามา ก๊อปมาไม่ได้ เราจะต้องเอามา เขาเรียกว่า paraphrase เอามาทำให้เป็นคำพูดของเรา ทำให้เป็นคำพูดง่ายๆ นั่นน่ะคือคำพูดของเรา เราคนเราเลียนแบบคำพูดคนอื่นน่ะ ดูดูไม่น่าเชื่อถือหรอก แต่ถ้าเราเอามาเป็นคำพูดของเรา นั่นคือธรรมชาติของเรา มันจะทำให้น่าเชื่อถือ มันเป็นตัวของเราไงนะคะ อ่ะ ต่อไป White sheet white sheet แปลแปลเอา projectionist มีคำว่า project projection นักเรียนรู้จักไหม projection projector projector อะเอามาเป็นคำมาผสมผสมกัน ไม่เข้าใจคำนี้ก็ตัดออก นอกนั้นเป็นคำที่รู้หมด อ่ะ ยกเว้นคำนี้นักเรียนไม่รู้ก็ลองตัดออกไป ผ่านยัง ผ่านหรือยังคะ สุดท้าย สุดท้ายแล้วนะ บางคำก็เป็นทับศัพท์ภาษาไทย อ้าวใครอ่านเสร็จแล้ว ลงมือ list ลงไปเลยค่ะความคิดเห็นของเรา What did you get from the passage about จาพนม แสดงความคิดเห็นนักเรียนจะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ ถ้านักเรียนอ่านเข้าใจแล้วนักเรียนจะดึงข้อคิดออกมาได้ดึงความคิดเห็นของตัวเองมาได้ งงไหม งงไหมคะ งงงงในสิ่งที่ครูบอกให้ทำหรือว่างงในเรื่อง งงในเรื่องไม่เป็นไรนักเรียนงงต่อไป มันเป็นช่วงเริ่มฝึกช่วงเราเริ่มฝึกอ่านเนี่ยเราจะงงเพราะว่านักเรียนไม่เคยฝึกอ่านมาใช่ไหมคะนักเรียนฝึกอ่านอ่านแล้วก็ครูแปลให้ครูแปลให้ครูแปลให้ไม่เคยอ่านเองเลยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะเดี๋ยวคราวหน้าครูจะแปลให้ฟังแต่วันนี้ดูซิว่าจากการอ่านของเราเองเราได้อะไร โอเค อ้าวทำงานค่ะ You have got five minutes to write your opinions on your piece of paper. เขียนลงไปเลยค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่าเราเรียนภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน เอามาเรียบเรียงให้เป็นคำพูดของนักเรียนค่ะ ส่งเลยนะจ๊ะ ที่นักเรียนบอกว่าเขาหนีระเบิด นักเรียนได้ข้อคิดอะไรได้ความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับข้าวหนีระเบิดอ๋อชีวิตวัยเด็กของเขาหนีระเบิดฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไงคะ ได้อะไร อ่าได้ทำให้เราคิดอะไรได้พยายามดึงออกมา มันเป็นฉากมันเป็นฉากสงครามใช่ไหมคะนักเรียนได้ข้อคิดอะไรคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งช่วงชีวิตหนึ่งเคยอยู่ในวัย อะไรคะที่ต้องลำบากมากๆอยู่ในสงครามทำไมเขามีชีวิตที่ยากลำบากเขาถึง มาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบันเห็นไหมคะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหครูเอาฉากสงครามมาให้อ่านเฉยๆใช่ไหมคะเราต้องคิดตามคิดตามไม่ทันเรื่อง เอาล่ะนะคะนักเรียน นักเรียนมีเวลาทำนักเรียนมีเวลาทำต่อในช่วงพัก ครูให้เวลาไม่เกินสิบนาทีค่ะนะคะ แล้วเอาไปส่ง กลุ่มไม่ต้องรอเพื่อนรวบรวมลงไปส่งเองเลยที่โต๊ะครูภายในสิบนาทีข้างล่างนะคะ ลงไปส่งที่ห้องชั้นล่างเลยสำหรับนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ ก็รวบรวมส่งครูประจำวิชาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ That's all. See you next time.